ปี 1972 มีระเบิดลูกหนึ่ง ถูกโยนเข้าใส่วงการปัญญาชนฝรั่งเศส มันไม่ใช่ระเบิดจริง แต่เป็นหนังสือปรัชญาที่ขายหมดเกลี้ยงใน 3 วัน และทรงพลังพอที่จะทำให้พระสันตะปาปา แห่งวงการจิตวิเคราะห์อย่างฌาคส์ ลากอง ต้องออกคำสั่งปิดปาก ห้ามทุกคนในสำนักของเขาพูดถึงมัน ระเบิดลูกนั้นไม่ได้แค่สร้างเสียงดัง แต่มันได้ปล่อยไวรัสทางความคิดที่โจมตีความเชื่อที่ฝังรากลึกที่สุดของเรา ว่าทุกปมปัญหาในชีวิต ต้องย้อนกลับไปที่เรื่อง พ่อ แม่ ลูก แล้วถ้าผมบอกคุณว่าระเบิดลูกนั้นได้พิสูจน์ว่า ปมปัญหาที่แท้จริงของคุณ อาจไม่ได้อยู่ในครอบครัว แต่อยู่ที่ระบบทุนนิยม การเมือง หรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ทั้งหมดล่ะ การจะเข้าใจพลังของไวรัสตัวนี้ที่เขียนโดยฌิลล์ เดอเลิซและเฟลิกซ์ กัตตารี เราต้องย้อนกลับไปดูเรื่องราวเบื้องหลังที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง และในตอนท้ายของ episode นี้ คุณจะได้พิมพ์เขียวที่พวกเขาใช้รื้อสร้างโลก ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีที่คุณมองปัญหาของตัวเองไปตลอดกาล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ The Secondary Podcast ครับ และในวันนี้เราจะมาถอดสลักระเบิดลูกนั้นกันครับ หนังสือที่ชื่อว่า Anti-Oedipus แต่ก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้น ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามสักครู่นะครับ คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำอธิบายทำนองนี้ไหมครับ เวลาที่เราคุยกันเรื่องปัญหาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ทำไมเราถึงกลัวการผูกมัดทำไมเราถึงรู้สึกไม่มั่นคงในตัวเองทำไมเราถึงโหยหาการยอมรับจากคนอื่นอยู่ตลอดเวลาคำตอบของแทบทุกคำถามดูเหมือนจะวนกลับไปที่จุดเริ่มต้นเดียวกันเสมอ ที่บ้าน ที่ครอบครัว และที่ความสัมพันธ์ของเรากับพ่อและแม่ ที่คุณเป็นคนไม่กล้าตัดสินใจ ก็เพราะตอนเด็กๆ พ่อแม่ไม่เคยให้คุณเลือกอะไรเองเลย ที่คุณชอบคบคนที่แก่กว่า ก็เพราะคุณขาดความอบอุ่นจากพ่อ ที่คุณผลักไสคนที่รักคุณออกไป เพราะคุณกลัวการสูญเสียซ้ำรอย เหมือนที่เคยรู้สึกกับแม่ในวัยเด็ก นี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่า จิตวิเคราะห์หรือ Schizoanalysis และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวคิดเรื่องปม Oedipus Complex ครับ มันเป็นกรอบคิดที่ทรงพลังมากนะครับ ทรงพลังจนแทบจะกลายเป็นสามัญสำนึกของยุคสมัยของเราไปแล้ว เวลาที่เราพยายามจะทำความเข้าใจตัวเอง เรามักจะถูกสอนให้ขุดลึกลงไปในอดีต ขุดลงไปในห้องนอนวัยเด็ก ขุดลงไปในความสัมพันธ์ของพ่อแม่ฉัน แต่แล้วในปี 1972 ก็มีนักคิดสองคนตะโกนสวนขึ้นมาดัง ๆ ว่า ทั้งหมดนั่นมันเรื่องหลอกลวง ชายสองคนนั้นคือฌิลล์ เดอเลิซและเฟลิกซ์ กัตตารีครับ และในหนังสือ Anti-Oedipus ของพวกเขา พวกเขาบอกว่าการที่เราหมกมุ่นอยู่แต่กับเรื่องพ่อแม่ลูกในวัยเด็ก มันคือกับดักที่ทำให้เรามองไม่เห็นศัตรูตัวจริง ศัตรูที่ไม่ได้อยู่ในบ้านของเรา แต่อยู่ข้างนอกนั่น อยู่ในระบบเศรษฐกิจ ในโครงสร้างสังคม ในกลไกของระบบทุนนิยมครับ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ พวกเขาบอกว่าความทุกข์ ความปรารถนาที่บิดเบือนหรือความรู้สึกแปลกแยกที่เราแบกรับกันอยู่ทุกวันนี้ รากของมันอาจไม่ได้อยู่ที่พ่อกับแม่ แต่อยู่ที่เงินในกระเป๋า อยู่ที่โครงสร้างอำนาจที่เราเผชิญกันอยู่ทุกวันต่างหาก การเอาทุกอย่างไปโทษครอบครัว มันคือการทำให้เราตาบอดจากการเมืองและเศรษฐกิจที่กำลังกดขี่เราอยู่ การจะเข้าใจได้ว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าท้าทายความคิดที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปที่จุดศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือน ที่การปะทะกันระหว่างศิษย์กับอาจารย์ การเผชิญหน้าระหว่างเฟลิกซ์ กัตตารีกับปรมาจารย์ของเขา กัตตารีเคยเป็นสาวกผู้ภักดีอย่างสุดหัวใจของลากองครับ ในช่วงทศวรรษที่ 1950 เพื่อนๆของเขาถึงกับเรียกเขาเล่นๆว่าลากองน้อย เพราะเขาไม่เพียงแต่รู้ลึกรู้จริงในงานของลากอง แต่ยังเลียนแบบท่าทีและสไตล์ของลากองจนแทบจะเป็นคนเดียวกัน เขาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญที่ช่วยก่อตั้งสำนักฟรอยเกียนแห่งปารีสของลากอง ในปี 1964 ด้วยซ้ำ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป และด้วยประสบการณ์ตรงจากการทำงานกับผู้ป่วยจิตเภทในคลินิกลาบอด กัตตารีเริ่มรู้สึกว่าความคิดของลากอง แม้จะปฏิวัติไปมากแค่ไหน ก็ยังมีข้อจำกัดบางอย่าง เขาเริ่มรู้สึกอึดอัดในโครงสร้างของจิตวิเคราะห์ ที่ดูเหมือนจะพยายามอธิบายทุกอย่างด้วยกรอบคิดเดิมๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปมเอดิปุสที่เป็นเหมือนเสาหลักของทฤษฎี เมื่อกัตตารีมาพบกับเดอเลิสในปี 1969 มันจึงเหมือนกับเคมีที่ลงตัวพอดี กัตตารีนำประสบการณ์ตรงจากการทำงานกับผู้ป่วยและความรู้ลึกซึ้งในทฤษฎีของลากอง มาเจอกับเดอเลิสที่มีเครื่องมือทางปรัชญาอันแหลมคมในการทลายโครงสร้างเก่าๆ และนั่นคือจุดกำเนิดของโปรเจกต์ Anti-Oedipus ครับ เมื่อข่าวการร่วมมือกันนี้ไปถึงหูของลากอง ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มรู้สึกนั่งไม่ติดเก้าอี้ครับ เขารู้ดีว่าเดอเลิสเป็นนักปรัชญาที่มีฝีมือ และเขาก็รู้ว่ากัตตารีนั้นรู้ไส้รู้พุงทฤษฎีของเขาดีที่สุด การร่วมมือกันของสองคนนี้อาจสร้างคำวิพาทที่รุนแรง และสั่นคลอนอาณาจักรของเขาได้ เขาจึงพยายามทุกทางที่จะได้เห็นต้นฉบับก่อนที่มันจะถูกตีพิมพ์
หลังจากที่ถูกปฏิเสธหลายครั้ง ในที่สุดลากองก็ใช้ไพ่ใบสุดท้าย เชิญกัตตารีไปทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารหรูริมแม่น้ำเซน เพื่อหวังจะล้วงความลับจากปากของอดีตศิษย์รักด้วยตัวเอง กัตตารีบันทึกความรู้สึกในวันนั้นว่า เขาเองก็กลัวว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่เขาก็ยอมเล่าแนวคิดหลักๆของ Anti-Oedipus ให้ลากองฟัง และปฏิกิริยาของลากองในตอนนั้นก็น่าประหลาดใจมากครับ เขาดูสนใจอย่างยิ่ง แต่ลึกๆแล้วกัตตารีรู้ว่ามันไม่ใช่แบบนั้น กัตตารีเขียนในบันทึกของเขาว่า มันสายเกินไปแล้ว บางอย่างมันพังทลายลงไปแล้ว คืนนั้นคือจุดสิ้นสุดของความสัมพันธ์ ภาพเงาของลากองที่ค่อยๆเดินหายลับไปในความมืด คือสัญลักษณ์ของการแยกทางกันอย่างถาวร เมื่อหนังสือ Anti-Oedipus ตีพิมพ์ออกมาในปี 1972 และลากองได้เห็นความเกรี้ยวกราดของเนื้อหาที่โจมตีทฤษฎีของเขาโดยตรง สะพานทุกแห่งที่เคยเชื่อมระหว่างพวกเขา ก็ถูกเผาทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่พบกันอีกเลย แต่ลากองและพรรคพวกยังเริ่มปล่อยข่าวลือเพื่อทำลายชื่อเสียงของกัตตารีในวงการจิตวิเคราะห์อีกด้วย แล้วอะไรที่อยู่ในหนังสือเล่มนั้นที่ทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ หัวใจหลักของ Anti-Oedipus คือ การปฏิเสธแนวคิดจิตวิเคราะห์แบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิงครับ จิตวิเคราะห์แบบฟรอยด์ลากอง มองว่าจิตไร้สำนึกคือ โรงละครหรือ a theater เป็นเวทีที่ดราม่าเรื่องเดิมๆถูกนำมาแสดงซ้ำแล้วซ้ำเล่า และดราม่าเอกก็คือปมเอดิปุสความปรารถนา ในมุมมองนี้จึงเกิดจากความขาดหรือ lack แต่เดเลสและกัตตารีโยนภาพของโรงละครทิ้งไปเลย และบอกว่าจิตไร้สำนึกไม่ใช่โรงละคร แต่เป็นโรงงานต่างหาก มันไม่ใช่พื้นที่ของการแสดงซ้ำ แต่เป็นพื้นที่ของการผลิตหรือ production จิตไร้สำนึกผลิตความปรารถนาอยู่ตลอดเวลา และความปรารถนานี้ไม่ได้มาจากความขาด แต่มันคือพลังงาน คือกระแสที่เชื่อมต่อกับสิ่งต่างๆ ในโลก มันคือเครื่องจักรแห่งความปรารถนาที่ทำงานอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นการเอาทุกอย่างไปผูกกับปมเอดิปุสและครอบครัว พ่อแม่ลูกสำหรับเดเลสและกาตารีแล้ว มันคือการลดทอนพลังการผลิตอันมหาศาลของความปรารถนา ให้เหลือแค่เรื่องราวเล็กๆ ในครอบครัว พวกเขามองว่าจิตวิเคราะห์กลายเป็นเครื่องมือของสังคมทุนนิยมในการกดขี่ความปรารถนา บังคับให้ทุกคนต้องกลับไปอยู่ในกรอบของพ่อแม่ฉัน แทนที่จะปลดปล่อยพลังของจิตไร้สำนึก ให้เชื่อมต่อกับโลกภายนอก พวกเขาเรียกกระบวนการวิเคราะห์แบบใหม่นี้ว่า Schizoanalysis หรือจิตวิเคราะห์แบบจิตเภท ซึ่งไม่ใช่การสนับสนุนให้คนเป็นบ้า แต่เป็นการยืมมุมมองของ schizophrenic หรือผู้ป่วยจิตเภทที่หลุดออกจากกรอบของสังคมและครอบครัว มาใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์จิตไร้สำนึก เพื่อปลดปล่อยมันออกจากคุกที่เรียกว่าปมเอดิปุสนั่นเอง ปฏิกิริยาต่อหนังสือเล่มนี้รุนแรงมากครับ นอกจากจะถูกโจมตีจากสำนักลากองแล้ว ยังมีนักจิตวิเคราะห์คนอื่น ๆ ที่ออกมากล่าวหาว่าแนวคิดของพวกเขานั้นอันตรายมากจริง ๆ อย่างไรก็ตาม Anti-Oedipus ก็ไม่ได้มีแต่ศัตรูนะครับ หนังสือเล่มนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขัน จากปัญญาชนคนสำคัญอีกคนนั่นก็คือมิเชล ฟูโกครับ ฟูโกมองว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่หนังสือ แต่เป็นเหตุการณ์ทางความคิดที่บริสุทธิ์ ฟูโกกระตือรือร้นกับมันมากถึงขนาดเขียนคำนำให้กับฉบับแปลภาษาอังกฤษในปี 1977 โดยยกย่องว่า Anti-Oedipus เป็นหนังสือเกี่ยวกับจริยธรรมเล่มแรกที่ถูกเขียนขึ้นในฝรั่งเศสในหลายปี ฟูโกมองว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเหมือนคู่มือในการใช้ชีวิตแบบ non-fascist คือการใช้ชีวิตที่ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจเผด็จการ ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการทางการเมือง หรือเผด็จการทางความคิดที่ซ่อนอยู่ในตัวเราเองทุกคน การสนับสนุนของฟูโกนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันช่วยสร้างความชอบธรรม และยกระดับหนังสือเล่มนี้ ให้กลายเป็นการต่อสู้ทางปัญญาที่สำคัญที่สุด แห่งยุคสมัย ของปรัชญาทางสังคมและการเมืองครับ
เรากำลังดำดิ่งไปในใจกลางของเรื่องที่ซับซ้อนกันอยู่เลยนะคะ ถ้าคุณสนุกกับการเดินทางเจาะลึกเนื้อหาสนุกแบบนี้เหมือนกัน ลองกดติดตามเป็นเพื่อนร่วมทางกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดการผจญภัยทางความคิดทั้งต่อไปด้วยกันค่ะ
หลังจากที่ Anti-Oedipus ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนค้อนขนาดใหญ่ ทุบทำลายโครงสร้างเก่าๆของจิตวิเคราะห์ลง คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ แล้วพวกเขาจะสร้างอะไรขึ้นมาแทนที่ ถ้าคุณทลายโรงละครของเออดิปัสทิ้งไป แล้วหน้าตาของโรงงานแห่งความปรารถนาที่แท้จริงมันเป็นอย่างไร คำตอบสำหรับคำถามนี้อยู่ในผลงานชิ้นที่ 2 ของพวกเขาที่ตีพิมพ์ในปี 1980 ครับ หนังสือเล่มหนาที่ชื่อว่า A Thousand Plateaus หรือพันที่ราบสูง ซึ่งเป็นเล่มที่ 2 และเป็นเล่มจบของซีรีส์ Capitalism and Schizophrenia ถ้า Anti-Oedipus คือการลบ A Thousand Plateaus ก็คือการบวกครับ มันคือการเปลี่ยนจากโหมดวิพากษ์วิจารณ์ มาสู่โหมดของการสร้างสรรค์อย่างเต็มรูปแบบ และในหนังสือเล่มนี้เอง ที่เราจะได้พบกับแนวคิดที่โด่งดัง และทรงพลังที่สุดของพวกเขาสองคน ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการมองโลกแบบใหม่ครับ ก่อนจะไปถึง A Thousand Plateaus ต้องพูดถึงสะพานเชื่อมสำคัญระหว่างงานสองชิ้นนี้ก่อนครับ นั่นคือหนังสือเล่มเล็ก ๆ ที่พวกเขาเขียนเกี่ยวกับนักเขียนฟรานซ์ คาฟกาในปี 1975 ในงานชิ้นนี้เองที่พวกเขาเริ่มทดลองใช้แนวคิดใหม่ ๆ ที่จะกลายเป็นหัวใจสำคัญของงานชิ้นต่อไป พวกเขาเสนอว่างานของคาฟกาคือตัวอย่างของวรรณกรรมรอง หรือ minor literature คือวรรณกรรมที่เขียนโดยชนกลุ่มน้อย ในภาษาของชนกลุ่มใหญ่ คาฟกาเป็นชาวยิวที่เขียนภาษาเยอรมันในกรุงปราก ซึ่งทำให้ภาษานั้นเกิดการติดอ่าง หรือ stutter และเปิดเผยถึงพลังทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้แนะนำแนวคิดที่จะกลายเป็นลายเซ็นของพวกเขาเป็นครั้งแรก นั่นคือ Rhizome ผมจะขอยกแนวคิดหลักๆ จาก A Thousand Plateaus มาเล่าสัก 2-3 อย่างนะครับ เพื่อให้คุณผู้ฟังพอเห็นภาพ 1. Rhizome คิดแบบเหง้าพืชใต้ดิน แนวคิดแรกและอาจจะโด่งดังที่สุดคือ Rhizome ครับ พวกเขาบอกให้เราเลิกคิดแบบต้นไม้ หรือ arborescent thinking ที่มีลำต้นหลัก มีรากแก้วที่หยั่งลึกไปหาความจริง หรือต้นตอเพียงหนึ่งเดียว แล้วก็แตกกิ่งก้านสาขาออกมาเป็นลำดับชั้นที่ชัดเจน เดเลสกับกัตตารี บอกว่า โลกแห่งความคิดและความเป็นจริงมันไม่ได้ทำงานแบบนั้น แต่มันทำงานเหมือน Rhizome หรือเหง้าพืชใต้ดินอย่างพวกขิง ข่า หรือหญ้าแห้วหมูต่างหากครับ ลองนึกภาพตามนะครับ Rhizome ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดสิ้นสุดที่ชัดเจน มันไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีลำดับชั้น ทุกๆ จุดบน Rhizome สามารถเชื่อมต่อกับจุดอื่น ๆ ได้อย่างอิสระ มันสามารถแตกหน่อใหม่ออกมาจากตรงไหนก็ได้ และถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งถูกตัดขาดไป มันก็ยังสามารถเติบโตต่อไปได้จากส่วนที่เหลือ การคิดแบบ Rhizome จึงเป็นการคิดที่เน้นความเชื่อมโยง ที่หลากหลายและคาดเดาไม่ได้ แทนที่จะเป็นการหาต้นตอเพียงหนึ่งเดียว มันคือการวาดแผนที่ แทนที่จะเป็นการลอกแบบ มันเปิดโอกาสให้เราเห็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกันมาก่อน 2. ร่างกายไร้อวัยวะ Body without organs หรือ BWO แนวคิดนี้อาจจะฟังดูแปลกประหลาดสักหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันทรงพลังมาก พวกเขายืมคำนี้มาจากนักเขียนและนักการละคร อองโตแนง อาโท ร่างกายไร้อวัยวะ หรือ BWO ไม่ได้หมายถึงร่างกายที่ไม่มีอวัยวะจริง ๆ นะครับ แต่มันคือภาพเปรียบเทียบของพื้นผิวแห่งศักยภาพที่บริสุทธิ์ มันคือร่างกายก่อนที่สังคม วัฒนธรรม หรืออำนาจจะเข้ามาจัดระเบียบหรือ organize มันนะครับ ลองนึกภาพว่าร่างกายของเราเป็นเหมือนแผ่นดินที่ยังว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยพลังงานและความปรารถนาที่ยังไม่มีทิศทาง นี่คือ BWO แต่แล้วองค์กรหรือระเบียบของสังคมก็เข้ามาขีดเส้นแบ่ง จัดสรรพื้นที่กำหนดว่าปากต้องใช้สำหรับกินและพูด ตาต้องใช้สำหรับดู แขนขาต้องใช้สำหรับทำงาน อวัยวะแต่ละส่วนถูกกำหนดหน้าที่อย่างตายตัว พลังงานและความปรารถนาที่เคยไหลเวียนอย่างอิสระ ก็ถูกจำกัดอยู่ในช่องทางที่กำหนดไว้ การกลับไปสู่ BWO จึงไม่ใช่การทำลายร่างกาย แต่เป็นการพยายามปลดปล่อยร่างกายจากการจัดระเบียบที่กดทับมันไว้ เพื่อให้พลังงานและความปรารถนา สามารถไหลเวียนและสร้างการเชื่อมต่อแบบใหม่ ๆ ได้ที่ไม่เคยมีมาก่อน เดเลสและกัตตารีกำลังสร้างกล่องเครื่องมือขึ้นมา ไม่ใช่ระบบปรัชญาที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นชุดเครื่องมือสำหรับรื้อสร้างและประกอบโลกขึ้นมาใหม่ในแบบของเราเอง และหนึ่งในเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ก็คือการมองเห็นการต่อสู้ระหว่างพลังสองขั้วที่ดำเนินอยู่ตลอดเวลา 3. เครื่องมือสงครามปะทะ เครื่องมือรัฐ เครื่องมือรัฐ คือพลังที่พยายามจะจับทุกๆ อย่างให้อยู่ในระเบียบแบบแผน มีการรวมศูนย์กลางอำนาจ มีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจน มีการแบ่งแยกดินแดน และจัดลำดับชั้น มันคือพลังของการสถิตอยู่กับที่ เครื่องมือสงคราม คือพลังที่ตรงกันข้ามด้วยทั้งหมด มันคือพลังของผู้ร่อนเร่ มันอยู่นอกอาณาเขตของรัฐ มันไม่ยอมถูกจับ มันสร้างเส้นทางหลบหนี หรือ Lines of Flight อยู่ตลอดเวลา คำว่าสงครามในที่นี้ ไม่ได้หมายถึงการรบราฆ่าฟันกันอย่างเดียวนะครับ แต่หมายถึงพลังที่ต่อต้านการถูกจับและถูกจัดระเบียบทุกรูปแบบ ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดที่พวกเขาใช้อธิบายเรื่องนี้ ก็คือการสนับสนุนชาวปาเลสไตน์นี่แหละครับ ในขณะที่เครื่องมือรัฐของอิสราเอลและประชาคมโลกพยายามจะกำหนดขอบเขต และสถานะของชาวปาเลสไตน์ให้อยู่ในกรอบ ชาวปาเลสไตน์สำหรับเดเลสและกาตารีแล้ว คือตัวแทนของเครื่องมือสงคราม คือประชาชนที่ไร้ดินแดน ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดนอกกรอบที่รัฐพยายามจะยัดเยียดให้ จาก Anti-Oedipus ถึง A Thousand Plateaus เราจะเห็นว่าเดเลสและกาตารีได้เดินทางจากการเป็นผู้ทำลายมาสู่การเป็นผู้สร้างอย่างเต็มตัว พวกเขาทลายคุกแห่งปมเออดิปัสลง และมอบแผนที่ใบใหม่ให้กับเรา แผนที่แบบ Rhizome ที่เต็มไปด้วยที่ราบสูงนับพันที่ ที่เราสามารถสร้างการเชื่อมโยงและเส้นทางหลบหนีของเราเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หลังจากที่เดเลสและกาตารีได้สร้างจักรวาลทางความคิดของตัวเองขึ้นมาใน A Thousand Plateaus แล้ว พวกเขาก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในโลกของทฤษฎีครับ แต่ได้นำเอาเครื่องจักรสงครามของพวกเขาออกมาทดลองใช้ในสนามรบของจริง นั่นก็คือสมรภูมิทางการเมืองอันร้อนระอุในช่วงปลายทศวรรษ 1970 และหนึ่งในสนามรบที่สำคัญที่สุดที่ทดสอบแนวคิดของพวกเขาอย่างถึงแก่น ก็คือสถานการณ์ในประเทศอิตาลีครับ ในปี 1977 อิตาลีตกอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างรุนแรงทั้งทางเศรษฐกิจและการเมือง พรรคคอมมิวนิสต์อิตาลีซึ่งเคยเป็นความหวังของฝ่ายซ้าย ก็หันไปจับมือกับพรรครัฐบาลในนโยบายประนีประนอมครั้งประวัติศาสตร์ Historic Compromise ซึ่งมันได้ทิ้งให้คนหนุ่มสาว คนว่างงาน และกลุ่มคนชายขอบจำนวนมหาศาลต้องเคว้งคว้างไร้ทางออก ภาวะไร้ทางออกนี่เองครับที่จุดชนวนให้เกิดขบวนการเคลื่อนไหวแบบใหม่ที่เรียกว่าออโตโนเมียหรือขบวนการอิสระ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ปฏิเสธอำนาจรัฐและพรรคการเมืองแบบเก่าทุกรูปแบบ พวกเขาสร้างพื้นที่ของตัวเองจากตั้งวิทยุชุมชนอย่าง Radio Alice ที่โด่งดัง และใช้ชีวิตในแบบที่ท้าทายกรอบของสังคมทุนนิยม ผมไล่เรียงไทม์ไลน์ตามที่หนังสือชีวประวัติเล่มนี้บันทึกไว้ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ แนวคิดของเดเลสและกัตตารีโดยเฉพาะจาก Anti-Oedipus ได้กลายเป็นเชื้อเพลิงทางความคิดชั้นดีให้กับขบวนการออโตโนเมียในอิตาลี คำว่าเครื่องจักรแห่งความปรารถนา หรือร่างกายไร้อวัยวะ ไม่ได้เป็นแค่ศัพท์แสงทางปรัชญาอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นภาษาที่นักกิจกรรมใช้พูดถึงการต่อสู้ของพวกเขา กัตตารีเองก็เข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้อย่างเต็มตัวครับ เขาเดินทางไปอิตาลีหลายครั้ง และมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น คือการปฏิวัติระดับโมเลกุลที่เขาฝันถึง คือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เริ่มจากพรรคการเมืองใหญ่ ๆ ระดับโมล่า แต่เริ่มจากกลุ่มเล็ก ๆ ที่เชื่อมต่อกันเป็นเครือข่ายระดับโมเลกุล แต่สถานการณ์ในอิตาลีมันซับซ้อนกว่านั้นมากครับ เพราะในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มติดอาวุธอย่างกองพลแดง หรือ The Red Brigades ที่ใช้ความรุนแรงและการก่อการร้ายเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ และในปี 1978 เหตุการณ์ลักพาตัวและสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีอัลโด โมโร ก็ได้ทำให้สถานการณ์เลวร้ายถึงขีดสุด จุดนี้เองครับที่ทำให้เกิดรอยร้าวที่สำคัญขึ้น ไม่ใช่แค่ในขบวนการฝ่ายซ้ายของอิตาลี แต่ยังส่งผลกระทบมาถึงความสัมพันธ์ของปัญญาชนในฝรั่งเศสด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างเดเลสและเพื่อนสนิทของเขามิเชล ฟูโก ในช่วงเวลาแห่งความตึงเครียดนี้ รัฐบาลฝรั่งเศสได้จับกลุ่มและเตรียมส่งตัวคลาส ครัวซอง ทนายความของกลุ่มติดอาวุธบาเดอร์ไมน์ฮอฟในเยอรมนีกลับไปให้ทางการเยอรมัน ปัญญาชนฝ่ายซ้ายในฝรั่งเศสเสียงแตกครับ กลุ่มหนึ่งนำโดยเดเลสและกาตารีมองว่านี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชน และสิทธิในการลี้ภัยทางการเมือง แต่ฟูโก้กลับมองต่างออกไป เขาระมัดระวังกว่ามาก และไม่ต้องการให้การสนับสนุนทนายความคนนี้ถูกตีความไปว่าเป็นการสนับสนุนการก่อการร้าย นี่เป็นจุดแตกหักที่สำคัญจุดหนึ่งครับ แต่รอยร้าวมันลึกกว่านั้น เพราะผมได้ใช้เวลาหลายชั่วโมงพยายามทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของยักษ์ใหญ่สองคนนี้ ผมพบว่ามันมีจุดที่ไม่ลงรอยกันในทางปรัชญาซ่อนอยู่ด้วย เรื่องแรกนะครับคือนักปรัชญากลุ่มใหม่ หรือ New Philosophers ในช่วงเวลานั้นมีกลุ่มนักปรัชญารุ่นใหม่ที่เคยเป็นฝ่ายซ้ายจัดมาก่อน แต่กลับตัว 180 องศามาโจมตีแนวคิดมาร์กซิสต์และการปฏิวัติอย่างรุนแรง ฟูโกสนับสนุนนักคิดกลุ่มนี้อย่างเปิดเผย ซึ่งทำให้เดเลสโกรธมาก เขาถึงกับเขียนบทความโจมตีนักปรัชญากลุ่มนี้อย่างเผ็ดร้อนว่าเป็นพวกทำการตลาดทางความคิด และเกลียดชังปี 68 เรื่องที่2นะครับคือเรื่องความปรารถนากับความสุข นี่คือจุดที่ซับซ้อนมากและเป็นหนึ่งในส่วนที่ท้าทายที่สุดในการตกผลึกความสัมพันธ์ของพวกเขาสองคน
ฟูโก้เริ่มวิพากษ์วิจารณ์แนวคิดเรื่องความปรารถนาที่เดเลสและกาตารีเสนอ เขามองว่ามันยังคงติดอยู่ในกรอบของจิตวิเคราะห์ และหันไปให้ความสนใจกับความสุขหรือ pleasure และการใช้ร่างกายแทน เดเลสเสียใจกับการวิพากษ์วิจารณ์นี้มาก ถึงกับเขียนจดหมายยาวเหยียดไปหาฟูโก้เพื่ออธิบายจุดยืนของตัวเอง แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สมรภูมิของพวกเขาไม่ได้มีอยู่แค่บนหน้ากระดาษหรือในเวทีการเมืองเท่านั้นนะครับ แม้แต่ในห้องเรียนของเดเลสที่มหาวิทยาลัยแวงซินหรือวินซีน ซึ่งเปรียบเสมือนเตา reactor ทางความคิดของฝ่ายซ้ายในยุคนั้น ก็ยิ่งกลายเป็นสนามรบ ในช่วงปี 1970 มหาวิทยาลัยแวงซินเต็มไปด้วยกลุ่มลัทธิเหมาที่นำโดยอาแลงบาดิยู พวกเขาไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของเดเลสและมักจะส่งกองพลเล็กหรือ brigade เข้าไปขัดขวางการบรรยายของเดเลสอยู่เสมอ พวกเขาจะลุกขึ้นมาโต้เถียง ตั้งคำถามเพื่อทำลายสมาธิ หรือแม้แต่พยายามจะเกณฑ์นักศึกษาในห้องให้ออกไปร่วมกันประท้วงอีกด้วย ดังนั้นช่วงปลายทศวรรษ 1970 จึงเป็นช่วงเวลาที่เดเลสและกาตารีต้องต่อสู้ในทุกสมรภูมิ ทั้งการเมือง ปรัชญา และแม้แต่ในพื้นที่ปลอดภัยอย่างห้องเรียนของตัวเอง และฤดูหนาวที่ยาวนานและเยือกเย็นกำลังจะคลืบคลานเข้ามา
เข้าสู่ทศวรรษ 1980 บรรยากาศทางการเมืองและปัญญาชนในฝรั่งเศสได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ ความฝันถึงการปฏิวัติได้จางหายไป เหลือไว้เพียงความรู้สึกว่างเปล่าและผิดหวัง ช่วงเวลานี้ถูกเรียกว่า ปีแห่งฤดูหนาวหรือ Winter Years และสำหรับเดเลสกับกาตารีแล้ว มันคือช่วงเวลาของการต่อสู้ภายในที่หนักหน่วงและเจ็บปวดสำหรับกาตารี นี่คือช่วงเวลาที่มรสุมชีวิตถาโถมเข้ามาอย่างไม่ปราณีครับ เขาต้องสูญเสียดินแดนที่เป็นเหมือนบ้านของเขาไปพร้อม ๆ กันถึงสองแห่ง คือปราสาทที่เช่าไว้ใกล้คลินิกลาบอดและอพาร์ตเมนต์กว้างขวางบนถนนรูเดคอนเดในปารีส ซึ่งเคยเป็นศูนย์บัญชาการของเพื่อนพ้องและนักกิจกรรมมาตลอดหลายปี การถูกถอนรากถอนโคนนี้เกิดขึ้นพร้อม ๆ กับการเสียชีวิตของคุณแม่ของเขาด้วยทำให้ชายผู้เคยโจมตีสถาบันครอบครัวมาทั้งชีวิต ต้องเผชิญกับความรู้สึกของการเป็นเด็กกำพร้าอย่างแท้จริง ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเป็นพิษ กับภรรยาคนที่สองของเขา โจเซฟีน ก็ยิ่งทำให้เขาทรุดหนักลงไปอีก กาตารีจมดิ่งสู่ภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง ปัญหาสุขภาพ ทั้งอาการปวดไตอย่างรุนแรงและปัญหาหัวใจ ก็เริ่มรุมเร้าเขาอย่างหนัก แต่ถึงแม้จะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ เครื่องจักรทางคิดของกาตารีก็ไม่เคยหยุดทำงานครับ ในขณะที่ร่างกายและจิตใจกำลังแตกสลาย เขากลับสร้างสรรค์ผลงานที่สำคัญที่สุดในช่วงท้ายของชีวิตออกมา เขาหันไปให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวของพรรคกรีน และเขียนหนังสือที่ทรงอิทธิพลอย่าง The Three Ecologies ซึ่งเสนอว่าเราไม่สามารถแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมได้ ถ้าเราไม่แก้ปัญหานิเวศยทางสังคม และนิเวศยทางจิตใจไปพร้อม ๆ กัน และหนังสือเล่มสุดท้ายของเขา Chaosmosis ก็เป็นการสรุปรวบยอดความคิดของเขาตลอดทั้งชีวิต ในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ดูเหมือนว่ากาตารีกำลังจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ
เขาได้พบกับความรักครั้งใหม่กับนักแสดงสาวชาวเซอร์เบีย ทาเทียนา และวางแผนที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่แล้ว ในคืนวันที่ 28 สิงหาคม 1992 หลังจากเข้าร่วมประชุมตามปกติที่คลินิกลาบอด กาตาริก็เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ด้วยอาการหัวใจวายในวัย 62 ปี ปิดฉากชีวิตของนักคิดนักปฏิวัติผู้ไม่เคยหยุดนิ่ง ส่วนทางด้านเดเลอสหลังจากการทำงานร่วมกับกาตารีใน A Thousand Plateaus สิ้นสุดลง เขาก็หวนกลับสู่เส้นทางของนักปรัชญาที่ทำงานอย่างสันโดษอีกครั้ง เขาเขียนผลงานชิ้นสำคัญสำคัญออกมามากมาย ในช่วงนี้เขาเขียนหนังสือเกี่ยวกับฟูโก ไลบนิซ และหนังสือสองเล่มที่วิเคราะห์ภาพยนตร์อย่างลึกซึ้ง แต่สิ่งที่ดำเนินคู่ขนานไปกับความคิดอันแหลมคมของเขา ก็คือสภาพร่างกายที่เสื่อมถอยลง เดเลสป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจมาตั้งแต่เด็ก และในช่วงท้ายของชีวิต อาการของเขาก็หนักหนาสาหัสมาก การหายใจกลายเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับนักปรัชญาที่มองว่าการคิดคือการใช้ชีวิต การที่ไม่สามารถทำงานได้ เขียนได้ หรือแม้แต่พูดได้อย่างเต็มที่ มันก็ไม่ต่างอะไรกับการตายทั้งเป็น เขาเคยเห็นเพื่อนรักอย่างฟรองซัวชาเตเล่ต้องทนทุกข์ทรมานจากสภาพเดียวกันนี้ และเขาบอกกับเพื่อนๆว่า เขาไม่อยากมีจุดจบแบบนั้น เช้าวันที่ 4 พฤศจิกายน 1995 ในวัย 70 ปี ฌิลล์ เดอเลิซตัดสินใจจบชีวิตของตัวเอง โดยการกระโดดลงมาจากหน้าต่างอพาร์ตเมนต์ของเขาในกรุงปารีส มันคือการกระทำที่น่าตกใจ แต่สำหรับคนที่เข้าใจปรัชญาของเขา มันอาจเป็นการแสดงออกถึงเส้นทางหลบหนีครั้งสุดท้าย การกระทำที่เป็นอิสระอย่างที่สุด เมื่อร่างกายได้กลายเป็นคุกที่กักขังความคิดของเขาไว้ การจากไปของทั้งสองคน ทิ้งไว้ที่ความว่างเปล่าครั้งใหญ่ในโลกปัญญาชน แต่ในขณะเดียวกัน มรดกทางความคิดที่พวกเขาสร้างร่วมกัน กลับยังคงเติบโตและแตกแขนงออกไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เหมือนกับ Rhizome ที่พวกเขาเคยพูดถึง เดเลสและกัตตารี ไม่ได้มอบระบบปรัชญาที่สมบูรณ์แบบให้กับเรา แต่พวกเขามอบกล่องเครื่องมือที่เต็มไปด้วยความคิดที่ท้าทายและปลดปล่อย พวกเขาสอนให้เราตั้งคำถามกับโครงสร้างที่มองไม่เห็นที่กำลังควบคุมชีวิตเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปมเอดิปัสในครอบครัว หรือกลไกของระบบทุนนิยมในสังคม พวกเขามอบแผนที่ใหม่ให้กับเรา แผนที่ที่ไม่มีศูนย์กลาง ไม่มีลำดับชั้น มีแต่เส้นทางที่เชื่อมต่อกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และชวนให้เราออกเดินทางเพื่อสร้างเส้นทางของเราเองสำหรับวันนี้ เวลาของ The Secondary Podcast ก็หมดลงแล้วนะครับ หวังว่าเรื่องราวการต่อสู้ความคิด และชีวิตอันเข้มข้นของฌิลล์ เดอเลิซและเฟลิกซ์ กาตารี จะเป็นประโยชน์และเปิดมุมมองใหม่ๆ ให้กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางไปกับ The Secondary Podcast และพบกันใหม่ใน episode หน้า สวัสดีครับ